ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก คุณผู้ฟังเชื่อไหมคะว่าแค่การฟังก็ช่วยพัฒนาสมองเราได้ อีกสักครู่มาติดตามรับฟังกันค่ะ คุณกำลังฟัง four Minute Podcast สี่ นาทีมีคำตอบให้กับทุกอารมณ์ของคุณ You are listening to The Better Life ฟังเพื่อชีวิตที่ดีกว่า วัฒนธรรมการฟังที่เราจะพูดถึงไม่ได้มีแค่การฟังเพลง แต่มันหมายถึงการฟังพอดแคสต์โดยที่มีหลากหลายแหล่งงานวิจัยนะคะ บอกว่าพอดแคสต์เนี่ยเป็นหนึ่งรูปแบบ การกระตุ้นการทำงานของสมองที่ส่วนสร้างจินตภาพได้เข้มข้นมากกว่าการดูหรือว่าการอ่านค่ะ เนื่องจากผู้รับสารจะต้องจินตนาการตามแล้วก็เมื่อภาพที่เกิดขึ้นในสมองของผู้ฟังมันเป็นภาพที่สร้างขึ้นมาเอง ทำให้จดจำได้มากกว่านี่ก็จึงกลายเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือค่ะคุณผู้ฟังสำหรับการเรียนรู้ที่ดี อีกทั้งยังสามารถร่วมเข้ากับกิจกรรมอื่นๆระหว่างวัน เพื่อให้เกิด productivity ได้ดีที่สุดอีกด้วยค่ะ More productive make your life มากกว่าการฟังคือการปรับใช้ให้เกิดขึ้นจริง Presented by น้ำหอมซีมี หอมในทุกโอกาสสร้างเสน่ห์ในตัวคุณ ฟังพอดแคสต์ให้ประโยชน์อะไรบ้าง หนึ่ง สร้าง productivity ระหว่างวัน เคยไหมที่อยากจะเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ แต่ว่าไม่มีเวลาไงคุณผู้ฟัง ไม่มีเวลาที่จะมาจดจ่ออยู่กับการฟังเพียงอย่างเดียว การฟังพอดแคสต์ก็เป็นอีกหนึ่งในวิธีที่น่าสนใจ เพราะระหว่างที่คุณกำลังยังคงสามารถทำงานอื่นๆ ที่อาจจะไม่ต้องโฟกัสมาก ก็คือการทำความสะอาด การเดินเล่น การวิ่ง การจ็อกกิ้ง หรือแม้หรือว่าแม้กระทั่งการทำอาหาร ก็สามารถที่จะมีกิจกรรมร่วมกับการฟังพอดแคสต์ไปได้ ก็ถือว่าเป็นการสร้าง productivity ระหว่างวันได้ดีค่ะ สอง ได้เรียนรู้ในหัวข้อที่แปลกใหม่เสมอ หลายพอดแคสต์มีรูปแบบคอนเทนต์และก็แนวทางที่ต่างกันนะคะ และที่สำคัญค่ะ คือส่วนมากเนี่ย ผู้สร้างพอดแคสต์เนี่ยก็มักจะเป็นคนที่มีความทันสมัย เนื่องจากว่าเป็นสื่อใหม่ที่เพิ่งได้รับความนิยมในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา เราสามารถลองค้นหาหัวข้อที่สนใจได้นะคะ คุณผู้ฟัง หรือว่าจะเป็นชื่อหนังสือสักเล่มหนึ่งนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นหัวข้อที่เฉพาะเจาะจงก็อาจจะมีคนที่สนใจเรื่องเดียวกันมากๆด้วยล่ะค่ะ สาม เหมือนได้สนทนากับไอดอลของคุณผู้ฟังค่ะ การฟังพอดแคสต์เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คุณผู้ฟังสามารถที่จะเข้าถึงและก็ฟังแนวคิดของบุคคลที่คุณผู้ฟังนั้นชื่นชมได้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจทำให้คุณผู้ฟังได้รู้สึกเข้าใกล้จุดหมายที่ต้องการได้อีกก้าวหนึ่งนั่นเองค่ะ สี่ ช่วยพัฒนาทักษะการฟัง การฟังในลักษณะ passive คือการฟังแบบตั้งใจฟังจริงๆ โดยไม่ได้ตอบโต้อะไร เป็นหนึ่งใน skill ที่มีประโยชน์มากๆ มีประโยชน์มากๆ ไม่แพ้การฟังแบบ active และเป็น skill ที่หาได้ยากมากยิ่งขึ้นในยุคปัจจุบันนี้ค่ะ การเป็นนักสนทนาที่ดีจริงๆแล้วเนี่ยควรเริ่มจากการเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะ เพราะใครๆก็ชอบการสนทนากับคนที่มีอัธยาศัย รับฟัง และก็เข้าอกเข้าใจผู้อื่นนั่นเองค่ะ ห้า การเรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่น พอดแคสต์ก็มีการเชิญแขกรับเชิญที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาร่วมสนทนาแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวด้านการทำงาน ด้านการทำธุรกิจต่างๆ เหมาะมากๆค่ะสำหรับใครที่กำลังทำธุรกิจอยู่ เพราะว่าการเรียนรู้จากประสบการณ์ของคนอื่นจะช่วยให้คุณผู้ฟังนั้นเติบโตได้เร็วยิ่งขึ้น และยังเป็นกำลังใจที่ดีอีกด้วย เมื่อได้ฟังการก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆของคนเหล่านั้น สำหรับผู้ติดตาม โฟร์ Minute Podcast ที่ชื่นชอบเนื้อหาคอนเทนต์ที่กำลังตั้งใจทำนี้นะคะ และก็มีความสนใจในเรื่องของการพัฒนาตนเองและองค์กร สามารถไปติดตามฟัง โฟร์ Minute Podcast ของเราได้ที่ไหนบ้าง ได้ที่ Spotify Podbean YouTube Podcast Instagram Podcast SoundCloud แล้วก็อาจจะเป็นในการทำเพจขึ้นเร็วๆนี้ค่ะคุณผู้ฟัง หากใครยังไม่เคยลองฟังพอดแคสต์อยากให้ลองเริ่มจากฟังเรื่องที่คุณผู้ฟังสนใจดูก่อนนะคะ ยิ่งหากใครสามารถฟังภาษาอังกฤษได้ ยิ่งมีคลังพอดแคสต์ที่น่าสนใจมากมายค่ะ หากทำได้จนเป็นนิสัยพอดแคสต์จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้นะคะ คุณผู้ฟัง พบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ โฟร์ Minute Podcast สื่อเสียงออนไลน์ที่มีผู้ติดตามและมีผู้ฟังมากกว่า หนึ่งหมื่น follower อัปเดตความรู้ดีๆได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Spotify Podbean Instagram และ SoundCloud บนแพลตฟอร์มของ TheFoundNews